สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะ มาทำความรู้จักกันก่อนสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักครูนะครับ ครูชื่อเกียรติศักดิ์รุ่งเรืองมงคลนะ ในวิชานี้ก็คือวิชาเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ของระดับชั้นม.6 ในเรื่องที่เราจะเรียนกันในหน่วยที่1นะครับ เรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำรินะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่า หลักการ และความหมายมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นครูขอน้อมนำพระราชดำรัสของรัชกาลที่ 9 นะครับ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2547 นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาหรือแนวคิด แต่ทฤษฎีใหม่ไม่ใช่ปรัชญา เป็นการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ เป็นการปฏิบัติเพื่อช่วยประกอบอาชีพของเกษตรกร คราวนี้เราก็จะมา ดูความเป็นมาของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่คือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ของเกษตรกร เนื่องจากเกษตรกรเนี่ยมีปัญหา พบเจอปัญหามากมาย แล้วก็มีความเดือดร้อนต่างๆนะครับ ท่านก็เลยได้ แก้ไขปัญหาโดยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ โดย ใช้หลักความพอมี พอกิน และพอใช้ เพื่อให้เกษตรกรมีความสุขและก็ อยู่ได้อย่างยั่งยืน เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพด้วย ความหมายของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่หมายถึงรูปแบบการดำเนินชีวิต ของเกษตรกรที่ยึดหลักการทำงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการประกอบอาชีพ โดยการบริหารจัดการที่ดินน้ำที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน หลักการของเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นแนวที่มุ่งให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองได้ เป็นระบบที่ทำให้เกิดความสามัคคีในชุมชน มุ่งเน้นให้เกษตรกรผลิตข้าวไว้บริโภคได้ตลอดปี เกษตรกรมีแหล่งน้ำเพียงพอสำหรับการทำการเกษตร และจัดสรรพื้นที่ที่มีอยู่ให้อย่างเหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุด หลักของเกษตรทฤษฎีใหม่ในข้อที่ 5 นี้เป็นใจความสำคัญที่สุดเลยนะครับ ในการทำหลักปรัชญาเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นี้นะฮะ ในการจัดสรรพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด ยกตัวอย่างถ้าเรามีพื้นที่อยู่ประมาณ 15 ไร่นะครับ เราจะสามารถแบ่งพื้นที่ออกได้เป็น 4 ส่วน ตามหลักการ 30 30 30 และก็ 10 นั่นเองเรามาดูรูปกันนะครับ สมมุติว่าเรามีพื้นที่อยู่นะครับ เราจะแบ่งได้เป็นอะไรบ้าง 4 ส่วนนะ เราจะแบ่งเป็น 1 เอาไว้ปลูกข้าว 30% 2 ไว้ปลูกผัก ปลูกพืช 30% แล้วก็ขุดบ่อน้ำนะครับ สามารถนำมาใช้รดน้ำต้นไม้หรือว่าจะไว้เลี้ยงสัตว์ก็ได้อีก 30% และที่เหลืออีก 10% นั้นก็คือที่อยู่อาศัยและก็โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ ถ้าถามว่าการเลี้ยงสัตว์อยู่ในส่วนของการจัดสรรพื้นที่ส่วนไหนก็คือ 10% นั่นเอง หลักการนี้เป็นแค่หลักการเบื้องต้นนะครับ เราสามารถที่จะปรับมาใช้ในพื้นที่ที่เรามีอยู่ได้ ตามความเหมาะสมนั่นเองถ้าเรามีพื้นที่อยู่ 15 ไร่นะครับ ก็จะแบ่งเป็นปลูกข้าว 5 ไร่ ปลูกผัก 5 ไร่ เก็บน้ำขุดบ่อน้ำนะครับ 3 ไร่ แล้วก็ที่อยู่อาศัย แล้วก็โรงเรือนเลี้ยงสัตว์อีก 2 ไร่นั่นเองต่อมาขั้นตอนการดำเนินงานของเกษตรทฤษฎีใหม่มีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับ ในขั้นตอนที่ 1 ก็คือการพึ่งพาตนเอง ขั้นตอนที่ 2 คือการรวมกลุ่มช่วยเหลือกัน และขั้นตอนที่ 3 คือการร่วมกันค้าขายเพื่อหาแหล่งเงินทุนนั่นเอง มีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะ ส่วนใหญ่ที่เราจะรู้จักกันก็คือขั้นตอนที่ 1 เนี่ยแหละ ขั้นตอนที่ 1 คือการพึ่งพาตนเองนะครับ การพึ่งพาตนเองเนี่ยคือจะเน้นการจัดสรรที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่แบ่งเป็น 30 30 30 10 เนาะก็จะอย่างที่บอกไปตอนแรกว่า 30% ไว้มีบ่อน้ำนะครับ แล้วก็ 30% ไว้ปลูกพืช แล้วก็อีก 30% ไว้ปลูกข้าวนะครับ แล้วก็สุดท้าย 10% ไว้สำหรับการเลี้ยงสัตว์แล้วก็โรงเรือนที่อยู่อาศัย การทำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยจะทำให้เกษตรกรนั้นนะมีความยั่งยืนนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถมีการผสมผสานพื้นที่ต่างๆให้เกิดประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุด ข้อดีของการทำเกษตรแบบผสมผสานนี่คืออะไร คือการลดต้นทุนการใช้ผลผลิตนะครับ เช่น ถ้าเราเลี้ยงสัตว์ เช่นเลี้ยงไก่ เราก็สามารถนำมูลของไก่เนี่ยมาเป็นปุ๋ยเพื่อจะลดการซื้อปุ๋ยเคมีได้นั่นเอง ต่อมาถ้าสมมุติว่า เรามี การ ปลูกพืชด้วย แล้วก็เลี้ยงสัตว์ด้วย เราก็สามารถใช้พื้นที่ขอบบ่อปลูกพืชได้ เราก็จะสามารถทำให้พื้นที่เราเกิดประโยชน์สูงที่สุดได้ แล้วก็สุดท้ายคือทำให้เกษตรกรมีอาหารไว้บริโภคได้ตลอดปีนั่นเอง คราวนี้เราจะมาดูพืชที่ไว้ปลูกในพื้นที่ของเราว่าเราจะปลูกพืชอะไรได้บ้างนะครับ คราวนี้พืชเนี่ยมันก็จะแบ่งได้มีพืชไร่กับพืชสวนนะครับ พืชสวนก็มีพวกผลไม้ต่างๆ เช่นมะละกอกล้วย ส้ม พืชผักก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย ที่เรารู้จักกันก็มีพวกพริก พวกขิงอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีดอกไม้ต่างๆ พืชสมุนไพรนะ พืชน้ำ ต่อมาพืชไร่ พืชไร่ก็มีอะไรบ้าง เช่นข้าวโพด ถั่ว อ้อย แล้วก็มีป่าไม้ด้วยนะครับ ก็จะมีพวกต้นไผ่ ยูคาลิปตัส เป็นต้นนะครับ คราวนี้ในการเลี้ยงสัตว์นะ เราก็สามารถเลือกชนิดของสัตว์ได้เยอะแยะมากมายเลย สัตว์มีอยู่หลากหลายชนิดนะครับ เรามาดูกันมีอะไรบ้างนะ มีสัตว์ใหญ่ เช่นอะไรบ้าง โคเนื้อ โคก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ มีโคเนื้อ โคนม อย่างนี้ มีกระบือนะครับ สัตว์เล็ก เช่น สุกร แกะ อันนี้ก็เป็นสัตว์เล็กนะครับ สัตว์ปีกก็มีไก่ มีไก่ก็มีหลายสายพันธุ์เนาะ มีไก่เนื้อ ไก่ไข่ นะ แล้วก็มีพวก อย่างอื่นมากมายนะ เช่นเป็ดอย่างนี้ก็ใช่นะครับ เป็นสัตว์ปีกเหมือนกัน ต่อมาสัตว์น้ำ สัตว์น้ำก็มีปลานิล ปลาดุก ก็พวกปลาต่างๆนั่นเอง แล้วก็สัตว์อื่นๆนะครับ เช่นจิ้งหรีดหรือว่ากบ คราวนี้เราก็จะดำเนินการมาสู่ขั้นที่2และ ขั้นที่2ก็คืออะไร คือการรวมกลุ่มช่วยเหลือกันนะครับ ในชุมชน เมื่อเกษตรกรพึ่งพาตนเองได้แล้วจากขั้นที่1นะครับเราพึ่งพาตนเองได้แล้วเราก็จะมีการจัด กลุ่มกันหรือว่าเรียกในชื่อว่าสหกรณ์ชุมชนนั่นเองโดยการร่วมมือกันในกระบวนการผลิตมีการช่วยกันคิดการแก้ปัญหาทำให้ผลผลิต มีปริมาณมากและก็สามารถ เหลือจากการบริโภคในบ้านเราแล้วสามารถนำไปจัดจำหน่ายได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าในการรวมกลุ่มกันจะทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่ถูกเอาเปรียบนะครับทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรในชุมชนเนี่ยดีขึ้นด้วย ต่อมาขั้นสุดท้ายนะครับขั้นที่3คือการ ร่วมค้าขายเพื่อหาแหล่งเงินทุนนะครับในการทำขั้นที่3เนี้ยชุมชนเมื่อมีความ เข้มแข็งแล้วนะครับสามารถช่วยเหลือกันได้แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเงินนั่นเองการที่จะ หารายได้ให้มากขึ้นเราก็สามารถไปจัดหาแหล่งเงินทุนต่างๆอาจจะเป็นจาก การ จากธนาคารหรือจากสหกรณ์ธนาคารต่างๆนะครับเพื่อทำให้ธุรกิจเราขยายได้มากขึ้น แล้วก็พัฒนาได้อย่างมั่นคงนะครับ ในขั้นที่3นะ ประโยชน์ใน ที่เกษตรกรจะได้รับจากเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับก็มีดังต่อไปนี้เลย 1 คือดำรงชีวิตได้ด้วยตนเองคือการพออยู่พอกินและพึ่งพาตนเองได้มีรายได้เพิ่มจากการจำหน่ายผลผลิตที่เหลือจากการบริโภคแล้วนะครับ แล้วก็มีน้ำเพียงพอสำหรับการเพาะปลูกตลอดปีมีการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชนได้ ในข้อ1 2 3อันนี้จะอยู่ในขั้นตอนของขั้นที่1นั่นเองการพออยู่พอกินนะครับต่อมา ข้อที่5เมื่อเกิดภัยพิบัติเช่นมีน้ำท่วมเกษตรกรก็สามารถฟื้นฟูตัวเองได้นะครับแล้วก็ไม่สูญเสีย สิ่งที่เราปลูกไป หมดทุกอย่าง เพราะว่าพืชบางชนิด ถ้าหน้าแล้งเขาอาจจะปลูกได้ไม่ดีแต่บางชนิดชอบ หน้าแล้งบางชนิด ชอบน้ำมากในฤดูฝนอย่างเงี้ย พืชที่ ไม่ชอบ ฤดูนี้เขาก็อาจจะปลูกได้น้อยหน่อยแต่ถ้าพอฤดูที่เขาชอบเราก็จะเอาเงินส่วนผลผลิตส่วนนี้ไปจำหน่ายแล้วก็สามารถมา ชดเชยการทำให้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้นั่นเอง แล้วก็ ข้อสุดท้ายสามารถแก้ไขปัญหา ของสังคมได้อย่างยั่งยืนก็คือลดการอพยพของแรงงาน หรือว่าให้แรงงานกลับมาทำอาชีพในบ้านของตัวเองนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็เป็น เรื่องของความหมายและหลักการของหลักปรัชญาเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นะครับ ก็ ที่ครูพูดมาทั้งหมดนี้มีใคร ฟังแล้วเข้าใจบ้าง PowerPoint ที่ครูได้เปิดมาสักครู่นี้นะครับ
เข้าใจ
มีตัวแทนห้องมีไหม คือที่ใจความสำคัญที่ครูพูดในวันนี้นะ
ครับ
ใน PowerPoint ที่เราได้ดูไป มีอะไรบ้าง
เกษตรทฤษฎีใหม่ที่ การแบ่งพื้นที่เกี่ยวกับ
ใช่ หลักการแบ่งพื้นที่นั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หลักการแบ่งพื้นที่อธิบายก็ได้ มีอะไรนะ การแบ่งพื้นที่ทั้งหมด4ส่วนนั้นประกอบไปด้วยกี่เปอร์เซ็นต์บ้าง
30 30 30แล้วก็10
30 30 30
ใช่ถูกต้อง
ครับ
ใน30แรกก็คือการ
ปลูกไร่ ปลูกสวน
มีปลูกพืชไร่พืชสวนต่างๆใช่ไหม และอีก30หนึ่ง
แล้วก็สระน้ำ
การขุดสระน้ำนะครับ ก็อีก 30% แล้วก็อีก
แล้วก็10
30% ถัดมา
ปลูก
คือการปลู
ไร่นาป่ะครับ
กข้าว ใช่ ปลูกนาข้าวนั่นเอง 30 แล้วก็อีก 10% สุดท้ายนะครับก็คือ
ที่อยู่ครับ
นั่นคือที่อยู่อาศัยของเรานะครับ 30 30 10 3 ทั้งหมด 100% นั่นแหละ รวมกันนะครับ แล้วก็ในหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ที่เราพูดมาในการแบ่งพื้นที่นั่นคือเพียงแค่ขั้นที่1อย่างเดียวเนาะ แต่ว่าเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมันมีทั้งหมด3ขั้นนะครับ มีขั้นอะไรบ้างนะ พวกเราช่วยกันตอบ ขั้นที่1คือ การพึ่งพาตัว
การพึ่งพาตัวเอง
การพึ่งพาตนเอง ขั้นที่2 การรวม
รวมกลุ่มครับ
รวมกลุ่ม
ถูกต้องครับ การรวมกลุ่มนะครับ แล้วขั้นสุดท้ายคือการ
แล้วก็ค้าขายแบบรวมครับ ค้าขายแบบรวม
เราก็หาแหล่งเงินทุนเพิ่มนั่นเองในขั้น
ครับ
ที่3ขั้นสุดท้ายนะครับ หลักการง่ายๆเองของหลักปรัชญาเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ หลักปรัชญาเนี้ยมันจะเป็นแนวทางให้เราไปปรับใช้นะครับ ในพื้นที่ที่เรามีอยู่เนาะ ถ้าสมมุติว่าบ้านเราอย่างเงี้ยมีคอนโดไม่มีพื้นที่ เราก็สามารถ ปรับมาใช้ที่บ้านเราได้เนี่ยบ้านแต่ละคนอาจจะไม่มีบ่อน้ำอย่างเงี้ยเราก็ปรับอัตราส่วนได้นะครับ ตามความเหมาะสมเลย ง่ายๆ คราวนี้ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วล่ะหลักปรัชญาของเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นะครับ เดี๋ยวครูหยุดไว้ก่อนนะ